มาพบพ้อกันครับกับบ่าวต้อมกับสาวยุเนาะมื้อนี้เนาะเทปน้ำหยดครับบ่าวต้อมก็เลยถือโอกาสเลยมื้อนี้เอาเทปน้ำหยดเนี่ยมาใส่พี่น้อง เวลาเราเก็บสายน้ำหยดเนี่ยหลังจากที่เราเก็บแล้วเนี่ย เวลาเราเอากลับมาใส่อีกนี่เอากลับมาใส่เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่
เหยิง
ยุ่งเหยิง <laughs>
น้ำหยดที่บ่าวต้อมเก็บมา2 มื้อที่แล้วค่ะ ที่เฮาถ่ายคลิปเดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ
บ่าวต้อมจะมาทบมวยไปแบบนี้ นะครับบ่าวต้อมก็จะแกะออกนะครับ ดึงออก พี่น้องก็เอาสายเทปน้ำหยดนะครับคล้องใส่แขนนะครับ แบบนี้เนาะไล่แบบนี้พี่มันบ่ยุ่งเลยครับ เนี่ย บ่ยุ่งครับ ถ้าเราเก็บดีบ่ยุ่งครับ ถ้าเก็บตามบ่าวต้อมบอกนะครับบ่ได้เสียเวลาเลยครับบ่มียุ่งครับ
สำหรับอุปกรณ์การเกษตรเนาะค่ะบ่ว่าจะเทปน้ำหยดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนาะค่ะ ถ้าเราเก็บรักษาดี เก็บให้ถูกวิธีเราก็ได้ใช้ได้หลายรอบหลายปีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับไร่คำสอน Channel
ครับพี่น้อง มาพบพ้อกันครับกับบ่าวต้อมกับสาวยุเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ นี่ครับ พี่น้องคือสิเห็นอยู่ดอกเนาะ ว่าคืออิหยัง <laughs> จาก
สายน้ำหยด
ครับผมเทปน้ำหยดครับ จาก EP ที่แล้วครับบ่าวต้อมกับสาวยุกับพาพี่น้องไปเก็บ เทปน้ำหยดเนาะอยู่ในแปลงข้าวโพดนะครับ เก็บมาแล้วอ่ะแล้วทีนี้ บ่าวต้อมก็เลยถือโอกาสเลยมื้อนี้เอาเทปน้ำหยดเนี่ยมาใส่พี่น้อง บ่าวต้อมเอาเทปน้ำหยดมาใส่นะครับ เอามาใส่อีก เพราะว่ามี พี่น้องบางท่านนะครับ เพิ่นก็ บอกว่ามีคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็เพิ่นแชทมาหาเนาะ FC
FC
<laughs> เพิ่นแชทมาหาเพิ่นว่า เวลาเราเก็บสายน้ำหยดเนี่ยหลังจากที่เราเก็บแล้วเนี่ย เวลาเราเอากลับมาใส่อีกนี่เอากลับมาใส่เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่
เหยิง
ยุ่งเหยิง <laughs> มันสิบ่พันกัน
ยุ่งเหยิงมาลุ่มพุ่มพัว
<laughs> เพราะว่าสูตรบ่าวต้อมกับสาวยุนี่ เวลาเก็บนี่จะบ่ได้ใส่โล่นะครับบ่ได้ใส่โล่เก็บหรือว่าโล่ม้วนนะครับ โล่เหล็ก หรือว่าเป็นโล่สำหรับเก็บสายน้ำหยดเก็บสายยางนะครับบ่าวต้อมก็บ่ได้ใส่จะเก็บเอาเลยครับ จะม้วนเอาเลยเนาะ
ใส่อยู่ค่ะ ใส่แขนบ่าวต้อม
ใส่แค่กำลังแขน <laughs>
ใส่แขนบ่าวต้อม
นะครับ อันนั้นเวลาถ้าใส่โล่เก็บนะอันนั้นเวลาเอามาใส่จะใส่ง่ายครับใส่ง่ายคือกันกับตอนเราซื้อมาใหม่ๆครับ แต่ว่าถ้าเก็บแบบบ่าวต้อมกับสาวยุเนี่ยเก็บแบบเนี่ยเก็บแบบบ่ได้ใส่ทุนเก็บเนี่ยใส่แค่แรงเก็บเนี่ยนะครับ ก็เอามาใช้ง่ายคือกันครับ เดี๋ยวบ่าวต้อมสิพาเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ
เพราะว่าเบิ่งจาก อาจารย์ยูอาจารย์กูนะครับ บ่าวต้อมก็ได้ไปศึกษาเบิ่งน้อยครับที่จะ
บ่ค่อยมีเนาะเราไปเบิ่งเนาะ
บ่มีเลยแทบจะบ่มีเลยว่า บอกวิธีว่าหลังจากที่เก็บแล้วเอามาใช้แนวใดนี่บ่มีเลยครับ ก็เลย ถือโอกาสมาบอก บ่แม่นมาบอกดอก บ่กล้าบอกพี่น้องเพราะว่าพี่น้องบางคนอาจจะเก่งกว่าบ่าวต้อมกับสาวยุก็ได้ <laughs> ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งมาเฮ็ดเบิ่งไปพร้อมพร้อมกันแล้วก็สำหรับผู้ใดที่มีเทคนิคหรือว่ามีแนวทาง
ก็แนะนำพวกเราสองคนมาได้ค่ะ
ครับแนะนำติชมกันมาได้ครับแต่ว่าบ่าวต้อมกับสาวยุก็ใช้วิธีนี้เนาะครับเนาะมันจะหนึ่งก็ save ต้นทุนเราครับบ่ต้องไป บ่แม่นว่าบ่ต้องไปดอกก็คือ ผู้ละคนต้นทุนบ่ส่ำกันเนาะสำหรับบ่าวต้อมกับสาวยุอันใดที่ลดต้นทุนได้ก็ลดไปครับ ก็บ่ได้มีโล่เนาะบ่ได้มีโล่สำหรับเก็บ สายน้ำหยดก็เลย ใช้มือเปล่านี่ล่ะพี่น้อง โอเคสำหรับการเก็บก็ไปเบิ่งเอานะครับเด้อไปย้อนเบิ่งในคลิปก่อนๆนี่นะครับลงไปมื้อวานมื้อก่อนนี่
เดี๋ยว พาพี่น้อง
มื้อนี้ก็ นี่ครับด้านหลัง
นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ อันนี้จะเป็นแปลงง่าที่พวกเราเพิ่งปลูกไปนะคะ พอดีเลยบ่าวต้อมเก็บสายน้ำหยดมาจากแปลงข้าวโพดค่ะเราก็เลยจะเอามาลงเพราะจริงๆแล้วที่แรกอ่ะ บ่าวต้อมเพิ่นว่าเพิ่นจะเดินเป็นสปริงเกอร์เนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้
มันต้องใช้ทุน หรือว่า ใช้เทปน้ำพุ่งจั่งซั้นนะครับเนาะมันต้องใช้ทุนใหม่มันต้องซื้อใหม่แต่ว่าบ่าวต้อมก็เลยคิดว่าโอ้ เรามีสายน้ำหยดเรามีเทปน้ำหยดอยู่แล้วเป็นหยังเราคือบ่เอาเทปน้ำหยดมาใช้ลองเบิ่งจั่งซี้นะก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะโอเค
ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ
ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิเฮ็ดแนวใด
ไปกันเลย นี่ค่ะเทปน้ำหยศที่บ่าวต้อมเก็บมา2 มื้อที่แล้วค่ะที่เฮาถ่ายคลิปเดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นม้วนเป็นม้วนที่บ่าวต้อมเพิ่นมัดไว้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการใส่ค่ะว่าบ่าวต้อมเสียวออกมาใส่แนวใดค่ะไปเบิ่งกันค่ะ
นี่ครับ เทปน้ำหยดเนาะ ก็จะเป็นม้วนแบบนี้ครับพี่น้อง กะวาล์วกะ การเดินท่อหรือว่าการติดตั้งวาล์วนะครับต่างๆนะครับกับพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งได้นะครับใน EP ที่ เท่าใดบุนี่ผมก็จำบ่ได้นะครับ
EP ที่2
ผมได้บอกไว้อยู่ว่าเทคนิคการวิธีการต่อระบบน้ำหยดนี่ต่อแนวใดเนาะพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งในคลิปก่อนๆนะครับเนาะ ผมก็ได้ต่อวาล์วไว้แล้วครับ อันนี้จะเป็นวาล์วน้ำหยดนะครับเนาะผมก็ได้ต่อไปแล้วนะครับ หรือว่าในการปีต่อไปหรือว่ารอบต่อๆไปนะครับที่เราเอากลับมาใส่ก็ใส่เส้นนี้แหละครับพี่น้องบ่าวต้อมก็สิยกเส้นนี้มานะครับอันเก่าเนี่ยเอาอันเก่ามาใส่ครับ เพราะว่าซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้หลายรอบเนาะครับเนาะในการ ใช้ของเราก็คือขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลการเก็บรักษาต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวต้อมก็จะแก้ออกครับ เนี่ย ที่บ่าวต้อมมัดมื้อนั้นครับพี่น้อง บ่าวต้อมจะมัดทบมวยไปแบบนี้ นะครับ บ่าวต้อมก็จะแก้ออกนะครับ ดึงออก แก้ออกครับ เนี่ย แก้ออก นี่คือส้นมันครับ บ่าวต้อมใส่ส้นเทปน้ำหยดมัดเนาะ เนี่ย นะครับ เอามาสุบเลยครับพี่น้อง เอามาสุบใส่ เอาคล้องใส่แขนไว้ครับ บ่ให้มันหยุ่งครับ ถ้าเราเอาวางไว้จั่งซี้ ลางเทื่อมันก็ม้ายเนาะ เอาสุบใส่ครับ ยัดเข้าไปเลยครับ นี่ สายเก่ามันจะยัดง่ายครับ ยัดนะครับ แล้วก็ค่อยๆ นิดนึง โอ้ บ่แม่น
โยก
โยก โยก โยก โยกครับ โยก ขออภัยนะครับ บางทีก็ใช้ภาษาผิดแหน่จักหน่อย <laughs> สงสัยสิได้กลับไปเรียน ป.1 ใหม่ <laughs> นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็หมุนครับ จับปลายมันไว้แล้วก็หมุน หมุนล็อก หมุนแน่นๆ ครับ ประมาณนี้ครับ ดึงบ่หลุดเนาะ ทีนี้ก็ไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องก็เอาสายเทปน้ำหยดนะครับ คล้องใส่แขนนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ส้นมันที่เมื่อกี้ก็บ่าวต้อมก็ยัดใส่วาล์วเรียบร้อยนะครับ เอาคล้องใส่แขนแบบนี้นะครับ เพื่อบ่ให้มันยุ่ง ผู้ลางคนอาจจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ไผถนัดนะครับ แต่ว่าบ่าวต้อมจะสอดใส่แขนแบบนี้นะครับ แล้วก็ส้นมันก็จับจั่งซี้ครับ แล้วก็ย่างไปเลยครับ ย่างไปเรื่อยครับ เร็วๆ เลยครับ ย่างไปครับ ไล่แบบนี้แหละครับ ไล่แบบนี้พี่ มันบ่ยุ่งเลยครับ เนี่ย บ่ยุ่งครับ ถ้าเราเก็บดีบ่ยุ่งครับ ถ้าเก็บตามบ่าวต้อมบอกนะครับ บ่ยุ่งครับ เบิ่งติล่ะครับ บ่ได้เสียเวลาเลยครับ บ่มียุ่งครับ ไปเลย ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ สุดสายพอดีเนาะ บ่าวต้อมก็สิตัดเนาะ อุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง กรรไกรครับ ติดตัวตลอดเลยครับ
ไม่ห่างกันไกล
แม่น บ่ห่างกันไกลครับ <laughs> ไม่ห่างกันไกล <laughs> เฮากะแทกเลยครับพี่น้อง สายนี่เฮากะคล้องแขนไว้คือเก่านี่แหละครับ เอาออกจากแขนบ่ได้ครับ มันสิยุ่ง หรือว่าถ้าเอาออกจากแขนแล้ว ก็ต้องเบิ่งส้นเบิ่งหยังดีๆ นะครับ จับดีๆ ครับ จับดีๆ แล้วก็วางไว้ดีๆ ครับ อย่าให้มันม้าย แทกเลยครับ ตัด วิธีการเก็บสายนะครับ บ่าวต้อมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว ตัดเลยครับ ปั๊บ แล้วก็ตัดส้นมันหน่อยเดียวครับ อย่าตัดหลายเด้อ เปลือง นะครับ นี่ครับหลังจากตัดแล้วเนาะพับครับ หนึ่ง สอง สองรอบพอครับพับหลายเปลือง <laughs> บีบ เอาอันที่เราตัดแล้ว ซุบ บีบขี้ออกให้มันแบนแนวนี้นะครับ กะ แนมเบิ่งพูนครับ เบิ่งลายสายครับ เบิ่งลายสายดีๆนะครับเนาะ โอเค ถ้าลายใดบ่ได้เราก็หมุนเอานะครับ มัดครับ เฮ็ดคือกันกับตอนที่บ่าวต้อมพาพี่น้องติดตั้งสายน้ำหยดใน EP ที่2เนาะครับเนาะไปย้อนเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ยแบบนี้ครับนะครับประมาณนี้นะครับเนาะเวลาเก็บก็ดึงออกจังซี่นะครับง่ายครับแบบนี้ โอเคไปต่อครับที่นี่ เอาซุปแขนไว้คือเก่าครับ ส่วนมันครับ อย่าลืมครับไม่ห่างกันไกล ใส่กระเป๋าไว้ <laughs> นะครับพอห่อส่วนไม้ครับ ตัดครับ นิดเดียวครับเก็บสายครับ ปึ๊บตัดเพื่อเก็บสาย พับครับ หนึ่ง สอง บีบ งัด หรือว่าผู้ใดสิไปเริ่มตั้งแต่ ตรงบ่าวก็ได้ครับแต่ว่าบ่าวต้อมเริ่มจากท้ายไป
สุดทั้งท้ายก็เริ่มทั้งท้าย
แม่น ไปครับ ไปต่อเลยครับ ไปแบบจวดๆก็ได้ครับพี่น้องอุ้ยมันบ่ได้ยุ่งเหยิงบ่ได้ยากเลยครับ นี่ครับหลังจากที่สุดสายนะครับ ก็จะเอามาต่อครับเอาม้วนไม้มาต่อครับนี่ครับ ม้วนไม้นะครับพี่น้องอย่าฝ่าแก่เด้ออย่าฝ่าแก่เอาซุปแกนไปก่อนครับ เดี๋ยวผมสิบอกวิธีต่อเนาะ เดี๋ยวสิมีขอต่อครับพี่น้อง เอา ไปเอามาอยู่เด้เดี๋ยว โอ้พอแล้ว นี่ครับพี่น้องขอต่อนะครับสำหรับต่อเทปน้ำหยดเนาะ พี่น้องก็เอาติดโตมานะครับขอต่อ บ่าวต้อมก็เอายัดใส่กระเป๋ากางเกงมาเนาะผู้ลางคนก็ใส่ถุงใส่คูมา แล้วบ่าวต้อมเอาง่ายครับยัดใส่กระเป๋ากางเกงมาเลย
สมพอ เต็มฝาถังเครื่องซักผ้าอยู่ อีหยังอีหยังก็เอายัดใส่แต่ในกางเกง เวลาซักบ่ทนแต่สิเอาออก โอ้ซ้ำบ่มีเงินแน่นอ
เอา อันกางเกงตัวหมู่บ้านนี่เจ้าซักแล้วไป
บ่ทันซักอยู่ เป็นหยัง
บ่มีหยัง โอ้ยพี่น้อง ใครแน่บ่ทันซักกางเกงเมื่อวานเอาเงินใบพันเหน็บไว้หั่นโอ้ โล่งใจเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสุดหน้าก็สิให้ซักเองเบิ่งเด้อเสื้อผ้าเจ้านี่จะจังสิได้ฮู้ว่ามันมีหยังแหน่ในหั้น เหลือแต่มีดกับกรรไกรหั่นตัวบ่ทันได้มีในกระเป๋ากางเกง
โอ้ยอย่าจมหลาย อย่าปากพี่น้องเพิ่นสิฮู้นำ <laughs> ไปผิดไปแล้ว เอาพี่น้องเอาเบิ่งต่อครับโอ้ย ข้าจะจมอยู่หั่นละสาวอยู่ก็ได้พี่น้องก็ท่าเบิ่งอยู่นี่ครับขอต่อนะครับ ผมซื้อมานะครับสั่งซื้อหรือว่าอยู่ตามร้านก็มีครับหรือว่าผู้ใดสะดวกก็ซื้อเดี๋ยวบ่าวต้อมก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับเนาะ
Lazada
โอ้ Lazada ครับ <laughs> นะครับนี่ครับ ขอต่อนะครับวิธีใส่นะครับเขาก็ บีบๆออกจักหน่อยครับ ให้มัน เปิดๆครึ่งๆมัน <laughs> นะครับ
อีหยังอ่ะ
ฮะ
อีหยังอ่ะ
นี่ละสายน้ำหยดนี่ เสียบเข้าไปครับแล้วก็เสียบครับ หมุนๆยัดๆครับยัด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 
สุดแล้วบ่
ยัดแล้วก็ อันนี้ก็ดึงครับหมุนหมุนหมุน จับศูนย์ทางนี้ไว้แล้วก็ดึงมันจะไม่ล็อกของมันครับ ปึ๊บนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค วางไว้ก่อนก็ได้ วางไว้ นี่ครับ แกะออกมาเลยครับ บ่าวต้อมมัดทบมวยไว้ง่ายแฮงครับดึงปื๊ดนะครับ แกะออกมาเลย ม้วนต่อไป สายเก่ามันก็บ่คือของใหม่นะครับ ของเก่า
ธรรมดาละของเก่า
โอ้ของเก่ามันจะแข็งเด้ บ่คือของใหม่เด้
นะครับ
ของเก่ามันเคยใช้งานมาก่อนมันแข็งบ่
เทปน้ำหยดบ่
โอ้เทปน้ำหยดนี่ล่ะเฮ็ดเทปน้ำหยดสิว่าหมายความว่าจั่งใดซั้นนะ นี่ครับ คือเก่าครับพี่น้อง ซุบแขนไว้ครับ เหมือนเดิมซุบแขนไว้นะครับ ส่วนเท่านี้ครับ เอามาต่อครับ ยัดเข้าครับ กระเบื้องลายสายนะครับว่า มันลายเดียวกันบ่นะครับ โอเคดึงครับ ไปต่อครับพี่น้องไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ ถ้ามันยุ่งพี่น้องก็พลิกสายเอาจั่งซี้เด้อครับเด้อ บางเทื่อสายมันก็ปีนกันอยู่จั่งซี้นะ ถ้าสายมันปีนกันอยู่พี่น้องก็พยายามเบิ่งเอานะครับ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้มันหลุดออกจากแขนนะครับเนาะ นี่ครับ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับพี่น้อง ง่ายแฮง ง่ายแฮง ตัดครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการเก็บสายน้ำหยดเก่าออกมาใช้แบบประหยัดในรูปแบบของพวกเฮาสองคนค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นประโยชน์ต่อไผหลายๆ คนเนาะค่ะ ก็นำไปใช้ได้ค่ะ ในวิธีการของเฮาสองคนค่ะ หรือว่าผู้ที่เพิ่นเก่งหรือว่ามีความรู้อยู่แล้วทางด้านนี้ก็แนะนำติชมเข้ามาได้ค่ะ ให้เฮาสองคนเนาะค่ะ เฮาก็ยินดีเอามาปรับใช้ค่ะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์การเกษตรเนาะค่ะ บ่ว่าจะเทปน้ำหยดหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ เนาะค่ะ ถ้าเฮาเก็บรักษาดี เก็บให้ถูกวิธี เฮาก็ได้ใช้ได้หลายรอบ หลายปีเนาะค่ะ อุปกรณ์คุมื้อนี้แฮ่งแพงเนาะค่ะ ราคาสูงค่ะคุมื้อนี้ เฮาต้องใช้ให้มันคุ้มค่ากับที่เงินเฮาซื้อไปเสียไปเนาะค่ะ บ่าวต้อมก็จักไปไสค่ะพี่น้อง ลักไปนอนเว็นแล้วบ่จัก ที่แม่สาวอยู่นั่งอยู่กับพี่น้องอยู่นี่ ส่วนคลิปนี้ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดรูปหัวใจ กดกระดิ่งให้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ หรือว่าผู้ที่ติดตามอยู่แล้ว สาวยุก็ขอขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสองคนสิพาเบิ่ง พาเฮ็ดอิหยังต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวยุก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ